วันนี้ทางคณะกรรมการบริษัทของ International Laboratory ผมก็มาใน นะฮะเพื่อที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนวัดศรีวารีน้อย เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ เพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยต้องถือว่าสำคัญมาก นะฮะ เพราะ วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคน ไม่ว่าเครื่องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนมาจากวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น เราอาจจะกล่าวได้ว่า สังคม ประเทศชาติ ตลอดจนถึงโลกของเรา ล้วน อาศัยวิทยาศาสตร์มาพัฒนาให้เจริญเติบโตยิ่งยิ่งขึ้น ตรงนี้ เราอาจจะกล่าวได้ว่า วิทยาศาสตร์ สนับสนุนวัตถุนิยม เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อ ทางด้านธรรมะ อย่างที่ นักวิทยาศาสตร์ที่ โด่งดังที่สุด ในโลกปัจจุบันนี้ คือไอน์สไตน์ ก็มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง บอกไว้ว่า ไอน์สไตน์ พบ พระพุทธเจ้าเห็น แสดงว่าพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ท่านรอบรู้ทุกอย่าง เพราะท่านนิพพานด้วยตัวท่านของเอง วิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์คือธรรมชาติ ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างรวมทั้งไม่มีชีวิตและมีชีวิต แต่ทางธรรมะ เป็นสิ่งที่สำคัญ สังคมมนุษย์ ให้อยู่อย่าง เพราะสังคมมนุษย์ และไอ้ตัวกิเลสเนี่ย จริงแล้วเนี่ย ของความเฉลียว เอง จากสัตว์ทุกชนิด จะไม่มีกิเลส เพราะไม่มีความเฉลียวฉลาด ไม่สามารถค้นพบอะไรทั้งสิ้น แต่มนุษย์เรามีความเฉลียวฉลาด ก็เลยเกิดมีกิเลส ขึ้นมา พบ สิ่ง ก็จะทำให้ คนที่ค้นพบ ประเทศชาติที่ค้นพบ ได้เปรียบคนอื่น ก็จะเอาเปรียบคนอื่น ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น เพราะฉะนั้นธรรมะจึงสำคัญมากที่จะมาถ่วงดุลตรงนี้ อบรมจิตใจให้คน ไม่เบียดเบียนคน นะเพราะฉะนั้น แม่พิมพ์ของชาติ เชื่อว่าทุก ชาติทุกภาษา คือครูบาอาจารย์ของเราที่เรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติเนี่ยนะ ล้วนเข้าใจในเรื่องนี้ดี นะก็มีการอบรมบ่มเพาะให้บุตรหลานของเราเนี่ยเป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรม ควบคู่ไปกับการให้วิชาความรู้ แก่ลูกหลานของเรา เมื่อเจริญเติบโตไปแล้วจะได้สร้างสังคม ที่มีความสุข ความผาสุก วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นฐาน ของความเจริญก้าวหน้าในยุคปัจจุบันนี้ เพราะสามารถคิดค้นประดิษฐ์ในทุกๆเรื่อง นะฮะ เพราะเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เนี่ยล้วนมาจากวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น แล้ววิทยาศาสตร์ก็แตกสาขาออกไป นะครับที่เรียกว่าเป็นแอพพลายวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ เพื่อที่จะสร้าง คุณูปการ ขึ้นมาเป็นปัจจัยหลักให้กับมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นอาหารยาเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ในขณะเดียวกัน วิทยาศาสตร์ก็สร้างสิ่งทำลายโลกได้เช่นเดียวกันคือสร้างอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆขึ้นมา เพื่อที่จะเอารัดเอาเปรียบกันหรือป้องกันไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบเรา นั่นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ จะ ก็ เชื่อเหลือเกินว่าครูบาอาจารย์ในโรงเรียนวัดศรีวารี จะให้ความรู้กับลูกหลานของเรา พร้อมไปกับให้คุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรม เพื่อให้ลูกหลานของเราที่มาเป็นลูกศิษย์ของโรงเรียนวัดศรีวารีน้อย เป็น บุคลากรที่สำคัญ ของชุมชน ของประเทศชาติและของโลก เพื่อสร้างสันติสุขให้กับตัวเขาเอง ให้กับครอบครัวของเขาเอง ให้กับชุมชนที่เขาอยู่ให้กับประเทศชาติที่เขาอยู่ นะตรงนี้นะคิดว่า การ บริหาร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่มาร่วมกิจกรรมการเด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของเราทุกๆคน ติดครับ